งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นายสิทธิชัย เผยฤทัย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลตลาดแค เกิดวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2506 ประวัติด้านการศึกษา มัธยมศึกษา โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ปกศ.สูง วิทยาลัยครูนครราชสีมา ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2527 ครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านตะคร้อ อำเภอห้วยแถลง 2530 อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนโพธาราม รวมมิตรวิทยา 2539 อาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนโพธารามพิทยาคม 2549 ครูคศ3 โรงเรียนโพธารามพิทยาคม 2555 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนผวา พุทธศักราช 2561 ถึง 2566 ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลตลาดแค พุทธศักราช 2564 ถึง 2566 นายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารอำเภอโนนสูง คติการทำงาน ความสำเร็จของการทำงานอยู่ที่ผู้ร่วมงานและความตั้งใจของเรา
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำ
นายสมง ดอกรักกลาง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทานปราสาท เกิดวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษาโรงเรียนพิมายวิทยา ปกศ.สูง วิทยาลัยครูนครราชสีมา ปริญญาตรีศึกษาศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน 2526 ครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านตลุกสาหร่าย 2532 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านวังม่วง 2536 อาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนบ้านวังม่วง 2546 รองผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ 2549 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยตะแคงใต้ 2556 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังม่วง 2563 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทานปราสาท พุทธศักราช 2564 ถึง 2566 อุปนายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารอำเภอโนนสูง คติการทำงาน ทำให้ดีที่สุดตามความสามารถ
ความก็ด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
นายฉัตรา แมบจันทึก ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอหงส์ เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษา โรงเรียนพิมาย ปวช โรงเรียนช่างกลพณิชยการนครราชสีมา ปกศ.สูง วิทยาลัยครูนครราชสีมา ปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2529 อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนสาหร่ายวิทยาคม อำเภอชุมพวง พุทธศักราช 2534 อาจารย์ 2 ระดับ 4 โรงเรียนโนนสูงศรีธานี พุทธศักราช 2562 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถนนหัก อำเภอพระทองคำ พุทธศักราช 2565 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอหงส์ อำเภอโนนสูง คติการทำงาน มุ่งไปข้างหน้า ค้นหาความหวัง หัวใจมีพลัง มุ่งมั่นสร้างธรรม
ให้พ่อหลวงและแผ่นดิน
นายสมศักดิ์ ตุ่นไธสง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองพลอง เกิดวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูนครราชสีมา นิติศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปริญญาโทการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2529 โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2533 โรงเรียนวัดราชบพิตรกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2545 โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย พุทธศักราช 2562 โรงเรียนบ้านหนองพลอง แง่คิดการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการและ
นายชัยชนะ ชุนเกาะ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดอนเทาวิทยา เกิดวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี วิทยาศาสตร์ทั่วไป วิทยาลัยครูนครราชสีมา ปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ประวัติการทำงาน 2532 ครู 2 โรงเรียนบ้านสำราญ 2533 อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านกะพี้ 2538 อาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนบ้านสำโรง 2543 ครูใหญ่ระดับ 6 โรงเรียนวัดหนองจอก 2545 ครูใหญ่ระดับ 6 โรงเรียนบ้านขนายดี 2548 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองจำปา 2551 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเพรา 2563 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนเทาวิทยา คติในการทำงาน ยิ่งเวลาเหลือน้อยลงทุกที จงเร่งสร้างคุณความดี ปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์และคุ้มค่ากับเวลาที่เหลืออยู่
ในหลักเที่ยงธรรม
นางรันดร พิมพ์เงิน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตาไก้ ประชาพัฒนา เกิดวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษา โรงเรียนแวงน้อยศึกษา ปวช คหกรรมศาสตร์ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา พกศ.พิเศษ ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา ปริญญาตรี ประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน 2527 ครู 1 ระดับ 1 โรงเรียนบ้านหนองตะไก้ ประชาพัฒนา 2530 ครู 2 ระดับ 2 2535 อาจารย์ 1 2539 อาจารย์ 2 2554 ครูชำนาญการ 2554 ครูชำนาญการพิเศษ คติในการทำงาน มุ่งมั่นเต็มใจ เสียสละรักศิษย์เหมือนลูกหลาน กับทีมงานเหมือนครอบครัวเดียวกัน กับชุมชนเหมือนญาติพี่น้อง
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่า
นางศิรินทร์ ชัยสัตรา ตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านด่านติง เกิดวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนบ้านค้งยาง อำเภอสูงเนิน มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนขามทะเลสอวิทยา มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสุรนารีวิทยา ปกศ.สูง เอกพัฒนาชุมชน วิทยาลัยครูนครราชสีมา ปริญญาตรีสาขาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน 2530 ครู 2 โรงเรียนบ้านกุดตาดำ 2535 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านด่านติงจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คติในการทำงาน การทำงานไม่มีคำว่าดีที่สุด ต้องทำด้วยใจให้ได้เกิน 100 เสมอ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่อง
นางอารี บุญญานุเคราะห์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเพรา เกิดวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการ พุทธศักราช 2536 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองพลอง พุทธศักราช 2539 ย้ายมาโรงเรียนบ้านกระเพรา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเพรา คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็ม
นายอุทัย โบงูเหลือม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านด่านเกวียน เกิดวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2505 ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนอำนวยสินสารกิจ มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนหนองงูเหลือมพิทยาคม มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ปกศ.สูง วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง ปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูนครราชสีมา ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการครู พุทธศักราช 2535 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองจาน ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านด่านเกวียน เมื่อปี พุทธศักราช 2543 ถึงปัจจุบัน คติประจำใจ คิดดี พูดดี ทำดี สิ่งที่ดีๆ จะเกิดขึ้นแก่เรา
รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน
นายสามารถ กิ่งกุ่มกลาง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปราสาทสุวรรณราช เกิดวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2506 ประวัติการศึกษา ประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านปราสาท ประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนโนนสูงแผนใหม่ มศ. 5 โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ปริญญาตรี เอกเคมี โทคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูนครราชสีมา ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการครู พุทธศักราช 2531 โรงเรียนบ้านหนองปรือ อำเภอขามสะแกแสง ย้ายมาโรงเรียนบ้านกระเพรา ย้ายมาโรงเรียนบ้านปราสาทสุวรรณราช คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน